สวัสดีกันที่ลังโตลุงปั๊มเชลนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาหากะลำละนะครับอ่าคนยิ่งอ่าพร้อมๆนะครับที่ว่าเข็นรถเข็นห้าข้องเก่านะครับได้ข่าวว่าบ้านอยู่แถวๆนี้นะครับ น้องครับบ้านก๊ะลำละอยู่ตรงไหนครับ อ๋อตรงนี้เหรอ เขาว่าอยู่แถวๆนี้นะครับลงมาเลย ซ่าหน้าบ้านหลังนี้จังครับเป็นข้องเก่าลุยเม็ด น่าลองมาทำเลยครับ บ้านหลังนี้บ้านก๊ะลำละไหมครับ
จ้า
อ่ามันมันครับมันไหนอ่ะ อ่านี่ครับเจอพบแล้วครับก๊ะลำละนะครับตัวจริงเสียงจริงเลยแล้ววันนี้ไม่ทำงานเนอะ
จ้ามาวันนี้วันอาทิตย์
อืมวันนี้ผมมาเยี่ยมกะนะ
จ้า
อ่านี่ก๊ะลำละนะครับที่หาของเก่านะครับทุกคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับ
จ้า
โอ้บ้านหลังนี้อยู่บ้านแต่บ้านบ้านเองอะกะ
บ้านเช้า
เอาบ้านชาวเหรอเดินเท่าไหร่อะ
เดือนหน้าเลยค่ะ
โอ้สุดส้มพังมาเร็วนะ
นั่นไง
ประตูทำไมอ่ะนี่ระบบไฮดรอลิกเหรอประตู <laughs> ระบบรีโมทเหรอ อืม <laughs> เอ่อขึ้นไปเยี่ยมบ้านได้ไหมเออขึ้นขึ้นพาไปเลยพาไปเลย
ได้
อืมนี่บ้านกะนะครับในห้องครัวละกะ
เนี่ยห้องครัว
ห้องครัวอยู่ในห้องครัวอยู่ไหน
เนี่ยห้องครัว
โอ้นี่ห้องครัวโอ้บ้านมีเตาถ่านธรรมชาติในห้องนอน
นี่ห้องนอน
อ๋อนี่ห้องนอนเหรอกะอยู่กับใครอะกะ
อยู่กับแฟนตัวแฟนอยู่อยู่ตานู
อ๋อแฟนทำอาชีพอะไรอะกะ
จ้า เลี้ยงแพะจ้า
เลี้ยงแพะจ้างที่เขามาเขาใช่ไหม
จ้าเขาเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่ห้องน้ำเหรออ๋อไปเลยห้องน้ำลาว
นี่ นี่ห้องนี่ห้องห้องนอน
ห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำบายเลย
นะ
อาบกับตุ่ม กะทำงานในวันกี่บาทอะกะ
บางทีก็ห้าสิบมั่งบางทีก็หกสิบมั่ง
วันหนึ่งห้าสิบบาท
จ้า
นี่จ้ะ เออ เดี๋ยววันนี้เอาอะไรมาให้นะเอาอะไรมาฝากกะด้วย
จ้า จ้า
อืมกะนี่ผมมีอะไรให้
อ่า
อ่านี่มีกล้องมาให้นะ
จ้าขอบคุณมาก
กะได้วันอาทิตย์ใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ห้าสิบบาทนะ
จ้า จ้า
วันนี้ไม่ต้องทำงาน
จ้า
นะวันนี้ไม่ต้องทำงานนะ
อ่าไม่ต้องทำจ้า
ผมให้ห้าสิบบาทเลย
จ้า
อ่าเอารับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ <laughs> กะลงเกเลยที่ว่าเขาให้กี่บาทห้าสิบบาทจริงไหมลงเลยที่ ลงเลยที่ โอ้ใบ
อืมแล้ว
ใบยี่สิบเป็นเนี่ย
ไม่ได้ให้อร่อย
อ่า เท่าไหร่นั่นกะ
อร่อย
ห้าร้อย
จ้า
เอ้าตั้งห้าร้อยเจ้าเอาเห็นว่าห้าสิบบาทไง
จ้า
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้อาจารย์มานี่ชัดชัยวงศ์นะครับแล้วก็อ่าคุณ
จ้า
คุณเจตวัดแกล้วทนงนะครับอ่านี่ให้กะมานี่ เออห้าสิบบาทเลยนะเออตั้งห้าใบอยู่
ห้าใบ
โอ้ดีใจไหมกะ
ก็ดีใจค่ะ
เออ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
เล่นจ้า
เออก็ให้เจริญเจริญเออ
ก็ให้เจริญเจริญจ้า
โควิด สิบเก้า นะครับเศษเล็กคนกระทุ่มหน่อยนะครับทำให้การลำละนี้อาชีพก็ลดถอยลงไปรายได้น้อยลงไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใจดีในเมืองสตูลครับโควิด สิบเก้า สตูลเราต้องรอดครับ